สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้นี้กำลังออกรถออกชาติกันเลยทีเดียวว่าขนาดเราเนี่ยประสบความสำเร็จมีรถที่เราซื้อไปด้วยเงินของ Giffarine เนี่ยไปคุยกับเพื่อนเพื่อนยังกังวลใจเลย
ครับ
ว่าโอ้ยเขาทำไม่ได้หรอกอย่างงู้นอย่างนี้ในที่สุดคนกลุ่มนี้ที่เคยไม่มั่นใจในตัวเองวันนี้มีมาทำไหมฮะ
ก็เริ่มมีเข้ามาครับอาจารย์ครับ
เพราะอะไรทำไมเขาถึงเข้ามา
ก็จากแรกๆที่เขาคิดว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกแค่นี้ก็พอแล้วนะครับพอเริ่มมีครอบครัวมีอ่ามีลูกค่าใช้จ่ายเริ่มเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วประกอบกับเศรษฐกิจเริ่มไม่ดีเริ่มไม่มีโอไม่มีอะไรนะครับก็เริ่ม
อืม
สนใจรายได้ก็เริ่มมีขยับเข้ามานะครับเริ่มถามแล้วนะครับ
ครับ
ก็เริ่มสนใจเข้ามานะครับบางส่วนแล้วนะครับ
ครับทีนี้เขาก็เริ่มพูดง่ายๆมีค่าใช้จ่าย
ครับผม
รายได้ลดลงก็เริ่มมองเห็นรายได้ที่สองจาก Giffarine แล้วนะครับ
ครับ
ถามบ้างดีกว่าว่าคุณกี้เองตั้งแต่ทำ Giffarine มาจนถึงวันนี้ ได้รับอะไรจากธุรกิจ Giffarine ไปแล้วบ้างครับ
ก็ส่วนแรกเลยจะเป็นในเรื่องของรายได้ครับ
ครับ
รายได้เนี่ยอ่าเป็นที่พอใจในในส่วนของผมเนี่ยนะครับก็คือพอในเรื่องของการส่งลูกเรียนส่งบ้านแล้วก็ส่งรถแล้วก็อ่าปันไปให้คุณแม่นะครับส่งไปให้คุณแม่นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็แรงบันดาลใจของผมที่ผมยังมุ่งมั่นอยู่นะครับคือผมมองว่า ทุกวันนี้คนที่จบปริญญาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจบมาแล้วจะมีรายได้ตามที่ตั้งใจเหมือนเหมือนเหมือนที่อยากที่เรียนมาใช่ไหมครับผมมองว่าตรงเนี้ย ผมมองถึงลูกผมลูกผมเนี่ยตอนนี้ อยู่ม สี่นะครับอีกประมาณเกือบเกือบสิบปีถึงจะจบปริญญาใช่ไหมครับถึงตอนนั้นอาจจะต้องการแข่งขันมันสูงไม่รู้จะมีรายได้เท่าไหร่
ครับ ครับ
จึงอยากจะสร้างตรงนี้ไว้นะครับเป็นเป็นรายได้เป็นอ่า ความมั่นคงไว้กับให้กับเขาแล้วก็ตัวเองในวัยที่อายุมากขึ้นด้วยนะครับ
ครับ เราก็เลยมองว่าในแง่ของรายได้กับความมั่นคงของลูกเนี่ยมันมันเป็นไปตามเป้าแล้ว
ครับผม
ใช่ไหมครับและยังคงทำงานทางด้านจิวเวลรี่อยู่ไหมหรือตัดสินใจว่าว่ายุติการทำตรงนั้นแล้วมาลุย Giffarine เต็มที่
ก็ไม่ได้ทำงานประจำครับลาออกมาเมื่อปีปลายปลายปีห้าหนึ่งครับผมก็ทำ
ครับ ครับ
Giffarine อ่าอย่างเดียวเลยครับ
อ่าเป็นรายได้หลักเลย
เป็นเป็นรายได้หลักเลยครับ
ครับเพราะฉะนั้นในแง่ของสิ่งที่ได้ก็คือบ้านทุกวันนี้ก็ผ่อนด้วยเงินของ
บ้าน
Giffarine
ผ่อนด้วยเงิน Giffarine ครับ
รถก็ผ่อนด้วยเงินของ Giffarine
รถก็กิฟฟารีนครับผม
เลี้ยงลูกส่งเสียลูกค่าเทอมก็เงินของ Giffarine
ทุกอย่างเลยครับอาจารย์เป็นเป็นเงินของ
ครับ
Giffarine นะครับผมที่ทำให้ความอ่าเป็นอยู่เราดีขึ้น
ครับ ครับ
นะครับชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นแบบนี้ครับอาจารย์
โอ้ถ้าย้อนกลับไปเปรียบเทียบประสบการณ์การทำธุรกิจ Giffarine กับ การไปต่างประเทศไปไต้หวัน
ครับ
ไปทำงาน มันเหมือนหรือต่างกันยังไงฮะ
มันต่างกันมากเลยครับ เพราะว่า
ฮะ
Giffarine เนี่ยนะครับหนึ่งนะครับเรายังกำหนดรายได้ได้นะครับหมายว่าถ้าเราทำงานตามเป้าได้อะมันจะได้ตามที่เราคาดหวังเลยนะครับแต่สิ่งสำคัญคือจะมีเบี้ยขยันให้เราทุกเดือน
ครับ อืม
รับเบี้ยขยันเดือนละพันสี่สี่พันสองอยู่ตลอดนะครับ
ครับ
แล้วโบนัสอีกปีละหกหมื่นนะครับเอาไว้ให้เป็นเราเป็นเงินเก็บหรือเป็นเงินค่าใช้จ่ายได้แบบนี้ครับอาจารย์
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าที่ไต้หวันคือเราไปอยู่เราจะไปไหนไม่ได้เลย เลิกงานนอนเช้ามาทำงานเลิกงานนอนนะครับพูดภาษาเขาก็ได้นิดหน่อย
ครับ
นะครับก็เป็นที่เขากำหนดไว้ทุกอย่างเราต้องอยู่ในที่เขากำหนดหมดเลยครับแต่กิฟฟารีนเรามันเป็นคนละขั้วเลยครับอาจารย์
ครับ ครับ
ครับผม
ทีนี้เราทำงานทุกวันน่ะเราก็คงต้องมีแรงบันดาลใจในการทำงานทุกวันนี้คุณกี้ใช้อะไรเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานทุกๆวันฮะให้เรามีกำลังใจมีความกระปรี้กระเปร่าสดชื่นในการออกไปทำงานอะไรคือแรงบันดาลใจของคุณกี้
อ่าส่วนหนึ่งนะครับก็คือต้องอ่าก็คือลูกกับคุณแม่นะครับเพราะว่าคุณแม่อายุมากขึ้นก็คืออยาก
ครับ
หวังว่าเรามีรายได้เยอะเราจะให้คุณแม่ได้ได้พักแล้วก็ อ่าเราจะมีรายได้ส่งให้คุณแม่สบายๆกับน้องคนที่พิการนะครับเพราะว่า ถ้าเราอายุมากขึ้นหรือคุณแม่อายุมากขึ้นเนี่ยไม่รู้เขาจะอยู่กันแบบไหนนะครับก็คือ
อืม
ทำให้เราไปทำงานเนี่ยคือ ตอนนี้ทำงานเนี่ยนะครับไม่ไม่ไม่เครียดนะครับอาจารย์ไปทำงานเหมือนกับว่าเราได้ไปช่วยคน นะครับผมไม่ได้นำอาหารเสริมเขาสุขภาพดี
ครับ
นะครับเขาสุขภาพดีเขาไม่ต้องไปหาหมออะไรแล้วคนในครอบครัวเขาก็ ตอบรับดีด้วยเราก็รู้สึกว่าเราเป็นผู้ให้ให้สิ่งดีๆกับผู้บริโภคหรือกับผู้มุ่งหวังของเรานะครับเราก็เลยทำให้เราทำงานโดยที่เราไม่ไม่เครียดนะครับ
ครับ เราก็มองมองตรงนั้นว่าแรงบันดาลใจน่าจะมาจากลูกจาก
ครับ ครับผม
คุณแม่แล้วก็จากน้องที่อาจจะมีปัญหาทางด้านร่างกายก็คือพิพิการด้วย
ครับผม ครับผม
ครับทุกวันนี้ก็คือเรามีเป้าหมายในการที่จะทำให้คนเหล่านี้มีความสุข
ครับผม
ครับก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของคนที่ดูแลครอบครัวลูกคนโต
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบเนี่ยมันเหมือนถูกกำหนดมานับตั้งแต่วันที่เขาให้เราคลอดมาเป็นลูกคนโตแล้ว
ครับผม
นะครับ ทีนี้เป้าหมายที่เราวางไว้เขาบอกมนุษย์เราทุกคนเนี่ยมันต้องมีเหมือนกับเข็มทิศในการใช้ชีวิตเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ในอนาคตข้างหน้าทั้งเป้าหมายส่วนตัวแล้วก็เป้าหมายใน
ครับ
Giffarine คุณกี้วางเป้าหมายไว้ยังไงครับ
อ่าในถ้าส่วนตัวใช่ไหมครับก็
อ่า
คือถ้าตอนนี้หมดรถบ้านนี้คืออยากมีบ้านอีกหลังหนึ่ง
ครับ
นะครับเอาเอาไว้นะครับแล้วก็ใน Giffarine เนี่ยนะครับก็คือเป้าหมายก็คือตอนนี้ผมเป็นพาไดนะครับ
ครับ
แล้วก็มีพาไดติดตามอีกสายหนึ่งนะครับก็คือจะ อ่าก็คือจะช่วยทีมงานของเราให้มีรายได้แล้วก็คือให้มีขึ้นตำแหน่งสูงๆเหมือนกันแล้วก็
ครับ
จะขึ้น X นะครับตั้งเป้าหมายว่าจะขึ้น X ภายในคืออย่างผมคิดว่าอย่างเรานี่คือเราไม่เก่งเหมือนคนอื่นใช่ไหมครับอาจารย์แล้วก็เอาสองปีต้องให้ได้คือ
เราคิดเองว่าเราไม่เก่งเหมือนว่าเราไม่เก่งเหมือนคนอื่น
คิดเองใช่ครับผม
แต่อาจจะมีคนอื่นเขาบอกว่าเขาไม่เก่งเหมือนคุณกี้เห็นไหม
ครับผม ครับผม
ตัวเองคิดว่าเราไม่เก่งเหมือนคนอื่น แต่คนอื่นก็บอกเขาไม่เก่งเหมือนคุณกี้ คนเราก็มีอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
แต่เราเราก็กะว่าเราจะวางแผนการก้าวเข้าไปสู่ตำแหน่งอื่นๆต่อไปในอนาคต
ครับผม
ทั้ง Exclusive Grand แล้วก็ Diamond Grand Paradise
ครับผม ครับ
คิดว่าที่มานั่งตรงนี้ได้ ทำงานมาเป็น Paradise ได้ ซื้อบ้านซื้อรถได้ ส่งเสียลูกได้เนี่ย อะไรคือเคล็ดลับการทำงานของคุณกี้ที่ทำให้เรามีความสำเร็จครับ เคล็ดลับอยู่ตรงไหน
เคล็ดลับก็คือจะมีสองส่วนในกันนะครับอาจารย์ส่วนแรกคือต้องเข้ามาเรียนรู้
ครับ ครับ
เรียนรู้บ่อยๆนะครับในห้องประชุมแล้วก็ผู้นำที่เขาประสบความสำเร็จไปฟังเขาพูดไม่ได้คุยกับเขาคือเขาอาจจะเป็นสายอื่นของ Giffarine แต่ว่าเขาก็จะมาอ่าพูดมาอ่ามาบรรยายนะครับแสดงวิสัยทัศน์หรือว่าอะไรต่างๆเราก็ไปเก็บเกี่ยวความรู้เพื่อที่จะทำงานแล้วก็ดูแลผู้บริโภคอย่างด้วยความจริงใจนะครับดูแลหมายความว่าคือเราต้องซื่อตรงกับผู้บริโภค
ครับ ครับ
แล้วก็รักษาในเรื่องของเวลานะครับนัดหมายต่างๆคือถ้าเรานัดแล้วเราต้องรักษาเรื่องเวลาเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันอยู่ในกรอบที่เราจะพยายามจะไปนะครับ
ครับ
จะ
นั่นก็เป็นเคล็ดลับของคุณกี้
ครับผม
นะครับ ท้ายที่สุดนี้อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเป็นกำลังใจให้เรามาโดยตลอด อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
ครับก็อันแรกก็คือแม่กับคุณแม่กับภรรยาครับก็อยากขอบคุณเขาที่เขาเขาไม่ได้มาทำด้วยแต่เขาก็ให้กำลังใจนะครับก็คือไม่ไม่ขัดแล้วก็ให้กำลังใจนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณหมอนะครับคุณหมอต้อยที่เปิดบริษัท Giffarine ให้กับคนไทยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งในนั้นคนไทยทุกคนก็มีผมด้วยคนหนึ่งนะครับที่คิดว่าตัวเองคงไม่มีโอกาสดีๆแล้วนะครับตัวก็ดำเอยอะไรเอยนะครับถ้าไม่ใช่ดูภาพในวันนี้นะครับไปดูเมื่อก่อนเนี่ยนะครับตัวดำหรือให้ผมคุยด้วยผมก็ดีใจแล้วเนี่ยครับ
ครับ
เปิดโอกาสดีๆให้กับผมนะครับก็ขอบคุณคุณหมอต้อยแล้วก็คณะผู้บริหารทุกท่านเลยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ศูนย์นะครับแล้วก็อาจารย์นะครับแล้วก็อัพไลน์ต้นสายก็คือคุณพรทิพย์แม้ท่านไม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ก็ยังท่านก็ถ่ายทอดการทำงานแล้วก็ขอบคุณคุณกลทีกุณภา
ครับ
นะครับท่านพบผมอะไรก็จะบอกว่าพี่กี้ทำได้นะนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ให้ผมมีวันนี้นะครับผม
ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวชีวิตของคนที่ขออนุญาตเท้าความไปว่าเป็นลูกชาวไร่ชาวนานะครับ
ครับผม
แล้วก็ใช้ชีวิตมา เขาเรียกว่าตามหาความฝัน
ครับ
ของตัวเองที่กรุงเทพตั้งแต่อายุ สิบห้า
ครับผม
นะครับ แล้วก็เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศไปไต้หวันด้วย เคยทำแม้กระทั่งไร่อ้อยก็เคยมาแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
ในที่สุดแล้วทุกอย่างเนี่ยกำลังพิสูจน์ว่าธุรกิจที่คนอื่นไม่มั่นใจ แต่ถ้าเรามีความมั่นใจสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถทำได้ เขากลายเป็นนักธุรกิจกิฟฟารีนที่เป็นตัวอย่างของความที่ไม่สนใจต่อข้อกังวลที่หลายๆคนสร้างขึ้นมา โดยเฉพาะเขาย้ำอยู่กับเราหลายครั้งว่าคนตัวดำๆอย่างเขาต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ปัญหานะฮะแต่มันเป็นข้อกังวลที่คนอื่นเขาจับยัดใส่มือเรา
ครับ ครับผม
ถ้าเราไม่รับมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหานะฮะเพราะฉะนั้นแต่นี่คือตัวอย่างว่าสุภาพบุรุษคนหนึ่งที่เคยกังวลใจว่าเป็นผู้ชายผิวสีเข้มๆแบบนี้จะทำได้หรือเปล่านะ
ครับ
แต่วันนี้เขาได้พิสูจน์แล้วว่าทั้งบ้านทั้งรถทั้งความมั่นคงที่ให้กับลูก ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเขาตัดสินใจเลือกที่จะทำกิฟฟารีน รายการเราต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคุณกี้ที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเราในวันนี้ครับ
ครับ
และวันนี้ทางรายการของเรานะครับก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้ด้วยนะครับ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจากกิฟฟารีนนั่นเองครับ ครั้งหน้าแรงบันดาลใจดีๆจากรายการของเราจะมาจากแขกรับเชิญท่านไหน ต้องคอยติดตามชมกันนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมพร้อมทั้งคุณกี้ต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ